เบื่อใช่ไหมเบื่อ อืมกีตาร์อันใหม่โคตรชอบเลย เอ้ยหวัดดีน้องเป็นไงบ้างสบายดี เอ้ยต้องเหรียญใกล้ถึงแล้ว อืม ที่เหรียญนี่ทิ้ง เออ ใครปาเหรียญมา มึงใช่ไหมนี่เออเออ อืมเคยทำ ล็อกสตาร์เฟเดมึงใช่ไหมมึงคนที่มีเหรียญคนเดียว มึงใช่ไหม อะไรเพื่อนเออโอ้ยเออ เออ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 นาฬิกาพัง เออเอออ่ะอ่ะ นาฬิกาพังดีดิ โอ้ยใครปาเออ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  มึง โอ้ เอ้ย โอ้โหมึง ไอ้เออเออ เออเอ้ย มึงสู้เลยเสือขัดไปบี้อืมอืมเอ้ยเอาตบตบแม่งเอ้ย เออเออ เอ้ยรถเออเออ เอ็ง อืมอืมอืมว่าเบื่อ กลับบ้านดีกว่าอ่า ไม่มีอะไรดีเออ ใครชนกู กูเพิ่งทาครีมมา เออ เอ็งเหรอเออเออเออ เออ เอ้ยเออเอ้ย โอ้ยเจอบาสุก้าเออเออเจ็บ เอ้ยอือหือเก่งดิดิเอ้ยเอาตบ ฮะ ใครทำกีตาร์กูมึงเออเออ เออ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  เออเออ มึง มัวแล้วมึงมาผิดเรื่องอืมอืมโอ้เออ โอ้ เออเออ เออเออ เออ มา กูมาแล้ว เออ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  เออเออ โอ้ โอ้ เออ โอ้ โอ้โหมึงมาเป็นโจโจ้เลย เออ นี่เจ้าของทัพโซเวียตเอ้ยสวัสดี อ้า นี่แหละ โอ้ ปวด เออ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  เออไอต่อเออ โอ้โหจุก เอ้ย มึงเจอกูแน่เออ เออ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 เฮ้ย คู่แขนกูอย่าแย่งเอ้ย เฮ้ย เออเออเออ อ่ะ อืมโอ้เหรียญมันเต็มเอออืออีโอ้เออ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 ฮะ นักเรียน นี่แน่